ไม่อยากคืนเงินฉันใช่ไหม
เจ๊อย่าทำอะไรฉันเลยนะ
ถ้าไม่อยากให้ฉันทำแกก็รีบเอาเงินมาคืนฉันสิบอกว่าจะคืนฉันแล้วทำไมไม่คืน
เจ๊ใจเย็นก่อนนะ ตอนนี้ฉันกำลังตามหาลูกสาวฉันอยู่ ถ้าเกิดว่าฉันเจอลูกสาวฉัน ฉันจะรีบเอาเงินมาคืนเจ๊นะ
ฉันไม่เชื่อแกหรอกแกโกหกฉันมากี่วันแล้วแกเอาเงินมาคืนฉันเลยนะ แกเอา
อย่านะ
เงินคืนฉันมาเดี๋ยวนี้นะ
อย่าของของฉัน
นี่ปล่อยนะครับขอได้ละ คุณไม่มีสิทธิ์มาทำแบบนี้กับคนอื่นนะครับ
แล้วแกเป็นใครมายุ่งอะไรด้วย
ไปเลยครับ
เดี๋ยวนะ ฉันไม่อนุญาตให้ใครออกไปจากตรงนี้ทั้งนั้นจนกว่าจะเอาเงินมาคืนฉัน
ป้าก็ติดคุณอยู่เท่าไหร่ครับ
2,000
ได้ งั้นเดี๋ยวผมจ่ายให้
วันนี้แกโชคดีนะ
เดี๋ยวครับ คุณเองเนี่ยก็ทำร้ายร่างกายป้าเหมือนกัน ผมควรจะทำยังไงกับคุณดีครับ
ทำไมแกจะทำอะไรฉัน
พ่อหนุ่มไม่เป็นไรจ้ะ ป้าไม่ได้เป็นไรมากหรอก อย่าให้มันเรื่องราวต้องใหญ่โตเลย ป้าต้องขอบใจพ่อหนุ่มมากๆเลยนะ
งั้นคุณรีบไปได้แล้ว ก่อนที่ผมจะเอาเรื่องคุณ
นึกว่าจะแน่
นี่คุณป้าครับ คราวหน้าเนี่ย คุณป้าก็ต้องรู้จักป้องกันตัวบ้างนะครับ
พ่อหนุ่ม ป้าเองก็มีเรื่องให้คิดเยอะอยู่แล้วอ่ะ ป้าไม่มีเวลาไปคิดร้ายกับใครหรอกใครเขาอยากทำอะไรก็ช่างเขา ป้าเองนะ มาจากต่างจังหวัด ป้ามาตามหาลูกสาวป้านะจ๊ะ ลูกสาวป้านะ เขาออกจากบ้านมา5 ปีแล้วนะ ทุกวันนี้ ป้าก็ได้แต่ไหว้พระภาวนาขอให้เจอลูกสาวป้าไวๆ ป้าก็เลย เดินทางเข้ากรุงเทพมาตามหาเขานี่ละจ้ะ
ครับ จริงๆแฟนของผมเขาก็เป็นคนต่างจังหวัดเหมือนกันนะครับ แต่เสียดาย แม่เขาเสียไปแล้วนะครับ งั้นเอาแบบนี้นะครับป้า ป้าไปที่บ้านผม เดี๋ยวผมจะให้ป้าทำความสะอาดที่บ้านผม แล้วผมก็จะให้เงินเดือนของป้า ในระหว่างนี้ป้าก็จะได้มีที่พัก มีเงินใช้ แล้วก็จะได้ตามหาลูกไปด้วย ผมก็จะได้ช่วยป้าหาลูกไปอีกแรงนึงดีไหมครับ
ดีเลยค่ะ พ่อหนุ่มพูดจริงใช่ไหมจ๊ะ ถ้างั้นป้าตอบตกลงเลยจ้ะ พ่อหนุ่ม ป้าขอบคุณพ่อหนุ่มจริงๆเลยนะ
ไม่เป็นไรหรอกครับงั้นเราไปกันเลยไหมครับ
จ้ะ
ป๊อปพาวกลับมาแล้วนะคะ แม่ นี่แม่มาทำอะไรที่นี่อ่ะ
พาวลูก พาว พาวจริงๆใช่ไหม หนูรู้ไหมว่าตลอด5 ปีที่ผ่านมา แม่ตามหาหนูตลอดเลยนะลูกพาว
อ้าวพราว คุณกลับมาแล้วเหรอ
นี่คุณอยู่บ้านเหรอคะ
พ่อหนุ่มจ๊ะ ตอนนี้ ป้าเจอลูกสาวป้าแล้วนะ พอดีเมื่อกี้ ญาติป้าเขาโทรมาบอกว่า ลูกสาวป้าเขาอยู่ที่ต่างจังหวัดตอนนี้ ถ้างั้นป้าขอตัวไปหาลูกสาวป้าก่อนนะ ตอนนี้เวลาป้าเหลือน้อยแล้ว ป้าอยากใช้ทุกนาทีอยู่กับลูกป้านานๆ ป้าไม่อยากเสียเขาไปอีกแล้ว ป้าขอให้พวกหนูสองคน มีความสุขมากๆนะจ๊ะ แล้วป้าก็ต้องขอโทษพ่อหนุ่มด้วยนะ ที่ทำให้พ่อหนุ่มต้องลำบาก ป้าต้องไปแล้วล่ะ
แม่ครับ อย่าเพิ่งไปสิครับ พาว ผมรู้เรื่องทุกอย่างหมดแล้วนะ การที่คุณมีแม่คุณเนี่ย มันน่าอายขนาดนั้นเลยล่ะครับ คุณเลยเลือกที่จะโกหกผมมาตลอด5 ปี ไหนคุณบอกว่าแม่คุณเสียไปแล้วไง
คือพาวขอโทษนะคะ พาวไม่ได้ตั้งใจ
พาว ไม่ใช่ผมหรอกนะครับ ที่คุณต้องมาขอโทษ แม่ของคุณต่างหาก แม่คุณเนี่ย เขาตั้งใจดูแลคุณ เลี้ยงคุณมาด้วยความทะนุถนอม แต่คุณ กลับมาดูถูกการกระทำของแม่คุณแบบนี้เนี่ยนะ
คือ พาว
นี่คุณรู้ไหม ว่าแม่ของคุณ เขาตั้งใจออกตามหาคุณ แต่เขากลับโดนทำร้ายร่างกาย และเขาไม่คิดจะสู้กลับไปด้วยซ้ำ พาว คุณก็อายุไม่ใช่น้อยๆแล้วนะ คุณไม่รู้จักความกตัญญูเลยหรือไง ไอ้สิ่งที่คุณทำอยู่เนี่ย มันไม่ดีเลยนะ มันเป็นการทำลายความรู้สึกของแม่มากที่สุดเลยนะพาว แม่เขาตั้งใจมาหาคุณนะ
พาวขอโทษค่ะ
ไม่เป็นไรลูก ไม่เป็นไรนะ
พาวขอโทษนะคะ ทั้งๆที่แม่เป็นคนที่ เลี้ยงดูพาวดีที่สุด แต่พาวกลับเผลอลืมแม่ เพราะพาวแค่คิดแต่เรื่องอะไรก็ไม่รู้อะ
ไม่เป็นไรนะลูก อะไรที่ทำให้พาวมีความสุขนะ แม่ยอมได้ทุกอย่าง แม่รักหนูนะลูก แม่รักหนูนะลูก
ถึงแม้ว่าแม่เราจะมีฐานะยังไง แม่เราจะลำบากแค่ไหน แต่คนเป็นแม่ ไม่มีทางปล่อยให้ลูกตัวเองลำบากแน่นอน